อ่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่าโผครม อ่ายังไม่ลงตัวหรอกเอาคร่าวๆเขาล่ำลือกันว่าประการที่หนึ่ง อ่ากระทรวงกลาโหมมีสองแคนดิเดต จะยกระดับเอาอ่าพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์จากรัฐมนตรีช่วยขึ้นมาเป็นว่าการหรือ
ค่ะ หรืออาจจะเป็นพลเอกสุนัยประภูชเนค่ะอาจจะเป็นท่านนี้ที่มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
อืม อันนี้เป็นอดีตผู้ช่วยผบดอดีตผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เห็นว่าเป็นโควต้าของเพื่อไทยนะครับทุกผู้ชม เพราะฉะนั้น ไม่ว่าใครสองท่านนี้ เป็นนายทหารมาก่อน ก็แปลว่าจะไม่ใช่รัฐมนตรีกลาโหมพลเรือน
ค่ะ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยตามโผล่าสุดจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
มทหนึ่ง
ขณะที่คุณประเสริฐจันทรรวงทอง
จะโยกไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ
อืม
แล้วกระทรวงดีอีที่คุณประเสริฐเคยนั่งเนี่ยน่าจะเป็นชื่อของคุณจักรพงษ์แสงมณี
หรือไม่ อ่ะ ขณะที่ในส่วนของกระทรวงมหาดไทย ยังมีชื่อคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์อยู่เลยนะเนี่ย
แล้วก็คุณเดชอิศก็มีชื่อมาเป็นรัฐมนตรี
เลขาประชาธิปัตย์สุภาพบุรุษทางการเมืองที่เจ้าตัวเขียนเองเนี่ย จะไปเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยส่วนรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข อาจจะเป็นอีกหนึ่งที่ประชาธิปัตย์ได้เพิ่ม
คุณชัยชนะเดชเดโชค่ะ
ชัยชนะเดชเดโช ขณะที่พรรคกล้าธรรม ข่าวบอกว่าจะโยกคุณนฤมลหัวหน้าพรรคไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอุดมศึกษาอว
ค่ะ
แล้ว
รัฐมนตรีเกษตรก็จะเปลี่ยนมาเป็นคุณอรรถกรศิริลัทยากรค่ะ
ที่น่าสนใจมากก็คือคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ซึ่งปัจจุบันยังเป็นปลัดกระทรวงทรัพย์อยู่เลยนะ
จะมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีพาณิชย์แทนคุณพิชัยนริพพันธ์
แล้วข่าวเดิมเนี่ยเหมือนเป็นโควต้ารวมไทยสร้างชาติกลุ่มสิบแปด อาตกลงล่าสุดถ้าเป็นพาณิชย์ หรือจะเป็นโควต้าใคร อ่ะนี่เป็นโผคร่าวๆเดี๋ยวเรารอติดตามดูท่านผู้ชมแต่ ถ้าฟังอย่างนี้ เดินหน้ารัฐบาลแพทองธารสอง